ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ เพราะว่าดาวมันหายไปแล้วนะครับ เราจะสำรวจกันฝั่งขวามือเนาะ อ่าฮะ เราก็จะสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี แถวนี้ คิดว่านะ พื้นที่มันเรียบพอดีอะ อุ้ยอุ้ย แรง แรงเกินไปเปล่า แรงเกินไปเปล่า ไปเราจะไม่สนใจพวกนี้ ข้ามๆไปเลยก็ได้ โอ้ย ตรงนี้มีกล่อง เปิดกล่องหน่อยครับ อ่า เก็บมันก่อนนะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็มีกล่องเหมือนกัน สลามตัวนี้มันจะเอานะเนี่ย นี่ไงล่ะ ดับเลือดมา เฮ้ย สลามมาเรื่อยๆเลยเว้ย ไม่ มันจะมาเยอะเกินไปเปล่า เฮ้ย สลามมัน เฮ้ย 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 โอ้ ไอ้สลามนี่มันว่ายน้ำเร็วจังวะ <laughs> ฝั่งขวานี่มันไปต่อไม่ได้ละ มัน อันตรายเหลือเกินนะครับ <laughs> ผมจะสร้างบ้านตรงนี้ละกัน เอามาอีกแล้ว โอ้โห สลามอย่างเยอะเลยทีเนี้ย ดูสิ ดูพวกมันสิ อย่างเยอะเลย โอ้ย ชิบหายเอ้ย นี่ผมตายกี่ครั้งแล้ววันนี้เนี่ย ดูดิ ดูตาย โอ้โห อย่างเยอะเลย เนี่ยค้างคาวมันโคตรอันตรายอะ ผมบอกเลยว่าโคตรเกลียดค้างคาวอะ เอาจริง ค้างคาวจะเกิดเป็นอันตราย เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ โอ้โห อือฮึ มันมาเรื่อยๆเลยเว้ย เฮ้ย ทำไงดีอะ ดูดิ มันมาเรื่อยๆเลย โอ้โห แรงเหลือเกิน เอาเอาสลามมาอีก สลามนี่ก็แรงแรง ไม่สนใจละ สร้างบ้านต่อละ สร้างบ้านธรรมดาธรรมดาแล้วกัน เนาะ ผมว่าทำแบบธรรมดาธรรมดานะครับ นี่จะเป็นห้องแบบห้องใต้ดินเนาะ ห้องใต้ดิน เรียกห้องใต้ดินได้ไหมเนี่ย เป็นแบบบ้านชั้นล่างนะครับ ชั้นแบบข้างล่างเนาะ ก็น่าจะเป็นห้องแบบที่เอาไว้เก็บของของผมนะครับ อืม เป็นความคิดที่ดี แต่ว่า เอ้า มันเริ่มจะเป็นไบโอมสุสานแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลยหรอก ดูดิ มันบินไปบินมา โคตรน่าเกลียดเลย โคตรจะไม่ชอบเลยค้างคาวเนี่ย ค้างคาวจะเกิดเป็นไอที่น่ารำคาญมาก แต่ก็ยังดีที่เรามีผู้ช่วยนะครับ ทำบ้านง่ายๆแล้วกันครับ อ้าว ได้แค่โครงบ้าน สวย สร้างบ้านได้ได้แค่โครง ไม้หมดอะ ไม้ jungle หมดละ เมื่อกี้ได้ไม้มาเท่าไหร่ ยี่สิบสามอัน น่าจะเช้าแล้วมั้ง ตอนนี้ผมมี เอ้ย ได้อันนี้มา อาศัยบวกเกาะหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยนี่แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห ค้างคาวอย่างเยอะเลย โอ้ เชี่ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ค้างคาวเนี่ย โอเค ค้างคาวแม่งโคตรเยอะอะ แล้วมันตามเรามาด้วยนะประเด็นอะ อย่าตามมา โอ้ยเหี้ย เอาเอาเอา พึ่ง พึ่งไล่ต่อย เอา พึ่งไล่ โอ้โห ใครจะไปรู้ว่าตัวนั้นมันมีพึ่งวะ เรียบร้อย เฮ้ย ไอ้พึ่งนี่โคตรดุอะ ไล่ต่อยค้างคาวด้วย โอ้โห ดุเกิน เมื่อกี้เห็นไหม ผมผมตัดต้นไม้ลงมาแล้วแบบมันมีผึ้งลงมาด้วย แล้วมันแบบไปไล่คะไล่ค้างคาวอะ ผมขอไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ มันจะไม่เสร็จแล้ววันนี้ ตอนนี้ก็บ้านผมก็น่าจะเสร็จแล้วนะ เป็นบ้านแบบ ชั่วคราวอะ ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ อือฮึ ก็หลังจากนี้ผมก็ต้องไปเคลียร์หลุมศพที่ตัวเองตายนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะเป็นไบโอมสุสานแล้วเนี่ย น่าจะหมดธุระกับตรงนี้แล้วนะ จริงๆ เราก็สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ เราหมดธุระกับตรงนี้แล้ว ก็ทุบเตียง แล้วก็ทำการวาร์ปกลับบ้าน เรียบร้อย ถึงบ้านแล้ว ถึงจะเป็นบ้านแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะนะ ต่อไปก็น่าจะเหลือแค่ฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ย จะว่าไป ถ้าเราเกิดว่าเราเอา merchant ไปไว้ตรงทะเลทราย เฮ้ย มันน่าจะขาย pylon ทะเลทรายปะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องลอง หรือจะเป็นเอา ตอนนี้ merchant มันขาย pylon forest แต่ว่าตัวไหนมันชอบทะเลทรายปะ อันนี้ก็ไม่ได้ชอบทะเลทราย อืม ไม่มีใครชอบทะเลทรายหรอก งั้นเอาตัวที่เป็นระเบิดอะ ไอตัวระเบิดอะไปไว้ทะเลทรายนะครับ ให้มันเป็นสองตัวเนาะ มันจะได้แบบขาย pylon คิดว่า โอเค หวังว่ามันจะมาเกิดตรงนี้นะ หวังว่ามันจะมาตรงนี้นะครับ สักตัวหนึ่ง คิดว่านะ มันน่าจะขายไพลอนทะเลทรายหรือเปล่า ถ้าไม่ขายก็น่าจะเป็นต้องต้องเอาแบบหาตัวอื่นนะครับ เฮ้ย มาละ มาแล้วมันจะขายไหมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่ขายก็คงจะต้องรอ เอ็น พี ซี ตัวอื่นเกิดนะครับ ก็ไม่ขายจริงด้วย โอเค ไม่ขายก็ไม่ขายสุรจิตขายปะ ไม่ขายเหมือนกัน มันไม่ได้เป็นไบโอมที่เขาชอบอะมันก็เลยไม่ขาย เอาเป็นว่า ไว้ค่อยหาไบโอมที่แบบ เอ้ยไว้ค่อยหา เอ บี ซี ที่แบบชอบไบโอมทะเลทรายมาไว้ก็ได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปสำรวจฝั่งซ้ายเลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งซ้ายกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ เพราะว่าฝั่งซ้ายมันเป็นไบโอมปีศาจเนาะ เป็นไบโอมคอรับ ก็น่าจะตึงๆมืออยู่อะ คิดว่านะ นึกว่าจะไหวปะโถ ผมว่าเราจะไปฝั่งซ้ายต่อไหมเนี่ย ดูสิโคตรอันตรายเลย อืม ไม่รู้ดิ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ